ยิงไม่ต่ำกว่าสามเมตรอีกแล้วครับสำหรับเมืองทองนะครับหลังจากที่ก็เป็นเกมที่น่าจะชนะอย่างมากเลยสำหรับสิงห์เจ้าท่านะครับแต่ว่ามาโดนนาทีบาปอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับเก้าสิบบวกสี่ครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงเบื้องหลังเกมไทยลีกกันหน่อยนะครับคู่วันเสาร์นะครับแต่ก็เหมือนเดิมนะครับจะเจาะแต่ไฮไลท์ไฮไลท์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวยืดเยื้อเกินไปนะครับไม่ตรงคอนเซปต์ของช่องนั่นเองนะครับที่ผมหยิบยกมาก็ไปดูคู่ของเมืองทองครับกับนครราชสีมามาสด้านะครับเกมนี้ใครได้ดูกันบ้างครับโอ้โหก็กิเลนผยองถล่มยับนะครับสามประตูต่อศูนย์นะฮะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ยิงไม่ต่ำกว่าสามเมตรอีกแล้วครับสำหรับเมืองทองนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ที่ชนะคู่แข่งสามนัดจากสิบเกมเนี่ยก็ยิงเกมละห้าลูกเลยนะครับทั้งการชนะลำพูนชนะประจวบแล้วรวมไปถึงแล้วก็ในเกมนัดแรกเลกที่สองด้วยนะครับที่บุกไปเอาชนะลำปางมาห้าต่อหนึ่งนั่นเองก็ถือว่ากลับมาฟอร์มเข้าฝักนั่นเองนะครับฟอร์มแบบนี้เขาเรียกกันว่าฟอร์มแบบ extreme มากเลยนะครับซึ่งคำว่า extreme เนี่ยถ้าใครได้ติดตามข่าวการเมืองก็คงจะรู้ดีนะฮะคุณผู้ชมฮะก็ผมก็เอามาจากคุณโทนี่นะครับที่พูดถึงเรื่องของ extreme อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เอามา mix กับเมืองทองนั่นเองที่หมายถึงว่าฟอร์มแบบขึ้นขึ้นลงลงครับบทจะ peak ก็ peak บทจะฝืดก็ฝืดอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าเกมวันพุธที่เจอกับบุรีรัมย์เนี่ยเมืองทองเองก็ในเกมนั้นเนี่ยโหเกมรุกฝืดมากเลยนะครับก็โหกว่าจะได้ยิงเข้ากรอบก็ต้องพึ่งจุดโทษเลยทีเดียวนั่นเองนะครับแต่กลับกลายมาวันนี้เกมรุกกลับมา top form นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้นะครับเอกนิษฐ์ปัญญานะครับโอ้โหก็ยิงสยบคำวิจารณ์ตอนเล่นทีมชาติที่ฟอร์มไม่ดีนะครับมาปั่นโค้งครับลูกนั้นแบบเขาเรียกว่ากดสูตรติดนะฮะสำหรับเอกนิษฐ์นะฮะยิงได้บอกว่าสวยงามมากครับลูกนั้นซึ่งก็เป็นประตูที่สองกับเขาในสีเสื้อเมืองทองนะฮะขณะที่วิลเลียมพอปโอ้โหคนนี้ที่แฟนๆคิดถึงเป็นอย่างมากเลยนะครับ comeback กลับมาเลกที่สองครับสามนัดกดไปสี่ประตูครับโอ้โหผมก็นึกไปถึงตอนต้นซีซั่นเลยนะครับว่าทำไมไม่ต่อสัญญาเขาตั้งแต่วันนั้นนะครับไม่งั้นในเลกแรกเนี่ยถ้ามีเขาอยู่เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าเกมรุกไว้ใจได้แน่นอนนะครับนี่แค่สามนัดนี่ก็ล่อไปสี่เม็ดแล้วนะสำหรับวิลเลียมพอปนะครับก็ถือว่ากลับมาถูกช่วงถูกเวลาแล้วทำให้เกมรุกของเมืองทอง peak ขึ้นมาทันทีนะสำหรับวิลเลียนพ็อปนั่นเองนะครับแต่ว่าเดือนหน้านะครับโปรแกรมของเมืองทองนะครับกุมภามหาโหดครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าแต่ละเกมเนี่ยสุดหินทั้งนั้นนะครับเขาเรียกว่ามาริโอได้วัดเลยครับว่าของจริงไม่จริงนะฮะว่าฟอร์มที่ถล่มคู่แข่งได้แบบนี้เนี่ยจะไป peak อีกไหมนะครับในช่วงเดือนหน้านะครับก็เจอแต่ของหนักๆทั้งนั้นนะครับตั้งแต่การไปเยือนสุโขทัยเดี๋ยวต้องกลับมาเล่นกับบุรีรัมย์เจอกับ บี จี ชลบุรีนะครับอันนี้ในลีกนะส่วนในถ้วย เอฟ เอ เนี่ยก็ดันจับไปเจอกับลีโอเชียงรายอีกนะครับก็ถือว่าเป็นงานที่หนักทั้งนั้นเลยนะครับถ้าไล่เรียงตรงนี้นะครับก็แฟนเมืองทองก็ให้กำลังใจกันต่อแล้วก็รอชมฟอร์มของเมืองทองว่าจะ peak ต่อเนื่องได้หรือเปล่าในเดือนกุมภาพันธ์ที่มีโปรแกรมโหดๆทั้งนั้นนั่นเองนะครับก็รอติดตามดูแล้วกันนะฮะอ่ะไปดูท่าเรือกันหน่อยนะครับโอ้โหก็บุกไปเสมอพีทีประจวบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็เป็นเกมที่น่าจะชนะอย่างมากเลยสำหรับสิงห์เจ้าท่านะครับแต่ว่ามาโดนนาทีบาปอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับเก้าสิบบวกสี่ครับซามูเอลโรซ่าหม่งลูกนั้นโอ้โหทำให้แฟนท่าเรือนี่เซ็งไปตามๆกันนะครับเสียดายมากๆเลยนะครับซึ่งปีนี้โดนแบบนี้บ่อยมากๆเลยนะครับซึ่งผมก็เช็คสถิติดูนี่ก็ประมาณ สามสี่ เกมได้นะครับที่โดนท้ายเกมแบบนี้นะครับอย่างเกมลีกคัพที่ตกรอบนะครับก็โดนสมุทรสงคราม เอฟ ซี ครับทีมจากไทยลีกสามก็ยิงท้ายเกมแบบนี้นะครับนาทีที่ แปดสิบห้า ส่วนในลีกเนี่ยก็ในเกมที่เสมอกับเชียงรายเสมอกับเทโรก็โดนประมาณนี้นะครับช่วงทดเจ็บประมาณนี้เลยนะครับแบบนาทีบาปแบบนี้นะฮะแฟนท่าเรือก็มองว่าเอาอีกแล้วครับเป็นแบบนี้อีกแล้วสำหรับการท่าเรือนะฮะซึ่งแฟนท่าเรือเองก็เสียดายนะครับโอ้โหผมเข้าไปดูคอมเมนต์เนี่ยในเพจการท่าเรือนะครับเพจสโมสรเนี่ยโหแซวไปถึงเรื่องของครอบครัวครอบครัวท่าเรือเลยครับ <laughs> คือเขาหมายถึงว่าเออนักเตะบางคนนะครับที่ฟอร์มออกทะเลเนี่ยแต่ว่าได้ยืนครบแบบ เก้าสิบ นาทีเลยอะไรประมาณนี้นะแต่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับว่าเป็นใครกันบ้างนะครับก็ไปดูในเพจได้นะฮะแฟนบอลบอกว่าเนี่ยโอ้โหไม่ลองใช้งานคนนั้นคนนี้บ้างอ่ะในเกมที่มันอึดอัดแบบนี้นะครับโอ้โหก็เลยโดนคอมเมนต์เยอะเลยนะครับเป็นอะไรที่เดือดมากเข้าไปดูในคอมเมนต์ของสโมสรท่าเรือได้นะครับแฟนเซ็งมากแล้วก็เสียดายกับเกมนี้มากที่ควรจะได้สามคะแนนและมันจะได้ต่อยอดไปสู่ในการไต่ขึ้นไปสู่ top four นั่นเองนะครับไม่งั้นเนี่ยมันก็ยังวนเวียนอยู่อันดับหก เจ็ด แปด อะไรประมาณนี้อยู่ตลอดเลยนะสำหรับการท่าเรือในปีนี้นั่นเองนะครับก็ move on ไปเกมหน้าสู้กันใหม่นะครับสำหรับการท่าเรือที่ได้แค่แต้มเดียวกลับออกมาจากสามอ่าวสเตเดียมนั่นเองนะครับอันนั้นคือเกมไทยลีกในคู่วันเสาร์ครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ